เรื่อง ระบบการศึกษาไทยดีกว่านี้ได้ไหม มันเคร่งครัดจนเกินไป ไม่โอเคกับระบบการศึกษาที่มันไม่ตอบโจทย์พวกเรา ในโรงเรียนที่เราอยู่นะครับ มีสิ่งที่มัน และเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ก็จะปราศัย กันเรื่องที่หนึ่ง โดยผู้ปราศัยวันนี้นะครับ จะมีด้วยกัน
ลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจำ ทำตัวเป็นไดโนเสาร์ ตอนลงท้ายต้องมีสระอาเครื่องแบบก็ยังบังคับ เครื่องแบบก็ยังบังคับ อยาก
เมืองไม่ได้เลยเหรอครับ การแสดงออกทางการเมือง ไม่ได้มีระบุในกฎหมายไว้ว่าห้ามเด็กแสดงออกทางการเมือง ใช่ไหมครับ
ผมอยากลองคำคำหนึ่งมันเป็นคำว่าใช่ไหมครับพี่น้องครับ แล้วคนเห็นในทีวีคนเขาจะเฮ้กันใช่ป่ะ
แต่ทำงานไม่เป็นก็มีอยู่ถมไป เพราะการศึกษาไทยมุ่งนั้นแต่จำแล้วเรียนที่จะสอบ แล้วเรียนเพื่อไปสอบเข้าที่ต่างๆ โดยอาศัยคะแนนโดยอาศัยเกรดเป็นหลักครับ ซึ่งมันไม่ระบุเลยว่าเด็กคนนั้นมีคุณภาพมากแค่ไหน อาจจะถูกไหมครับ แล้วแล้วแล้วครูก็ไม่ได้ให้การบ้านแค่วิชาเดียวถูกต้องไหมครับ แล้วครูบางคนเนี่ย ก็ไม่ให้การบ้านก็ไม่ได้ให้การบ้านแค่น้อยถูกต้องไหมครับ มนุษยชนจริง ๆ ครับ ผมมองว่าจุดประสงค์ของกฎระเบียบคือ ให้คนในสังคม
ษาไทยอย่างแรกก็คือ เรื่องคุณภาพของโรงเรียนนอกเขตตัวเมืองนะคะ โรงเรียนขนาดเล็กหรือโรงเรียนประจำตำบลต่างๆ ในฐานะที่เราตัวเราเองเนี่ย เรียนโรงเรียนใกล้บ้านมาตลอด ขอพูดตรงๆนะคะว่า เราเห็นความเหลื่อมล้ำชัดเจนมากๆเลยค่ะ เมื่อเทียบกับโรงเรียนในตัวเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์การเรียนส่วนใหญ่แล้วมีไม่ครบตามจำนวนของนักเรียน ทั้งอุปกรณ์กีฬาหรือคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ โดยการแก้ปัญหาของคนเป็น แอล จี บี ที เนี่ยจำเป็นต้องมีความสามารถเพื่อที่จะได้การยอมรับเหรอคะ ในเมื่อพวกเราก็เป็นแค่หรือเบี่ยงเบี่ยงเบนทางเพศ คนเป็นครูหรืออาจารย์ที่ควรสอนให้เด็กเข้าใจ และเคารพความแตกต่าง กลับเป็นคนที่ล้อเลียนหรือเหยียบนักเรียน แอล จี บี ที ทำให้เด็กกลายเป็นตัวตลกค่ะ ถ้าไม่รู้จักปลูกฝังให้เด็กรู้จัก safe sex หรือเซ็ก
One, two, three, four, five.
ด้วยในล่วงไม้ ใครคมขี สลาเลือกทุกยาดเป็นชาติพรี ฮัลโหล รบกวนช่วยชูไว้นิดหน่อยนะครับให้
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจมากครับ เพราะว่าไม่คิดว่าในจังหวัดที่เล็กๆแบบนี้คนจะมามีความสนใจเยอะขนาดนี้ครับ ก็ อยากให้ทุกคนที่มาในวันนี้ครับเป็นกระบอกเสียงนะครับ ช่วยส่งต่อเรื่องราวของพวกเรานะครับ ไปยังกลุ่มอื่นๆที่ยังไม่รับรู้เรื่องนี้นะครับ เพราะว่าการศึกษาที่เราพูดกันไปในวันนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ เพราะว่านักเรียนก็เป็นคนพบเจอกับตัว ผมคิดว่าศูนย์กลางของการศึกษาครับ ก็คือนักเรียนครับ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ข้อเรียกร้องของเราวันนี้คืออะไรครับผม
อ๋อข้อเรียกร้องของเราก็คือเหมือนทั่วประเทศเลยครับ ก็คือ สามข้อแล้วก็บวกอีกหนึ่งเงื่อนไข ข้อแรกก็คือ หยุดคุกคามนักเรียน ข้อที่สองนะครับ ก็ ยกเลิกกฎที่มันไม่เป็นธรรมนะครับ ในโรงเรียน ข้อที่สามก็คือ อยากให้เปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่ทั้งหมดนะครับหนึ่งเงื่อนไขก็คือถ้าสามข้อนี้นะครับทำไม่ได้ครับ ก็ รัฐมนตรีก็ควรจะลาออกครับ
ครับผม
ถูกกดดันมากไหมสำหรับผมผมคิดว่าผมไม่กดดันมากครับ เพราะว่า มีประสบการณ์ทำงาน แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คอยสนับสนุนมาตลอดครับ
คิดว่าจะมีกิจกรรมครั้งต่อไปไหมครับ
คิดว่ามีแน่นอนครับ เพราะว่าครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกครับ มันมันไม่หยุดที่ครั้งแรกแน่นอนครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็ เสียงของพวกเรานะครับ มีความหมายมากครับ เราเป็น เป็นเยาวชนที่จะโตไปเป็นอนาคตของชาตินะครับ ถ้าเราไม่ออกมาเรียกร้องในส่วนนี้นะครับ อนาคตของเราก็จะอยู่กับที่ครับ ไม่ขยับไปไหนครับ ก็เราต้องมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ